นุชเผยข่าวดีลูกชายคนโตแต่งงานเตรียมส่งลูกๆนั้นบินออกจากอ้อมอกแล้วละค่ะกับล่าสุดนี้นะคะทางทีมงานต้องขอสแสดงความยินดีกับครอบครัวคุณท็อปการีนุชลูกชายคนโตอย่างคุณกรักได้มีการเปิดเผยนะคะว่าเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วซึ่งเป็นการตัภาพสุดแสนจะอบอุ่นในครอบครัว 26พฤษภาคมคุณพอปดารณีนุชเองนะคะได้เผยภาพพรีเวดดิ้งของลูกชายและลูกสะใภ้ลงอินสตาแกรมพร้อมเผยว่าพรุ่งนี้ลูกๆจะออกโบยบินเคียงคู่กันอย่างเต็มตัวแม่อาจจะสอนเจ้าตัวเจ้าต,ตัวบินไม่ได้แต่สุดท้ายก็ต้องบินเองรักเคารพเข้าใจสุสละให้อภยัยเคียงคู่ทางทีมง,งานขอแสดงความยินดีกับคุณกัตและแฟนสาวด้วยค่ะ